นั่งอย่างเงี้ย บอกว่ามันนั่งข้อไม่หรอก
ขออนุญาตนะครับ
นี่เข้าไปนั่งพับเพียบ นี่พับเพียบ
ไม่ต้องแซมผม ว่า
โน เย สังส สุ โข โน ภะคะวา เนคขมะปรมัตถปารมี สัง เน สัง ยา เตชะ มหานุภาวังยาวะ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te.
เดี๋ยวหลวงปู่จะพรมพุทธมนต์อยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ท่านที่อยู่ข้างหน้าหลวงปู่ศิลา เสร็จกิจแล้วเรียนเชิญนะครับ ยังด้านนอกเลยนะครับ เสร็จกิจแล้วเรียนเชิญยังท่านยังนอกนะครับ เรียนเชิญด้วยความเคารพ เรียนเชิญพี่เอกโตยนะครับ แล้วก็เฮียอันนะครับ ได้เป็นคนถวายปัจจัยนะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ เรียนเชิญด้านนอกก่อนนะครับ ในช่วงนี้
ปูมนต์ก่อนครับ ปูนนี่เลยครับ
ในโอกาสนี้ ขอกราบนิมนต์พระมหาเถระผู้นั่งบนอธิษฐานจิต ได้ขึ้นทำ จากพระมหาเถระบันทึกภาพครับ เรียนเชิญผู้จัดครับ เรียนเชิญผู้จัดสร้างวัตถุมงคลได้ร่วม